สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันคลิปนี้มาดูผัดผักคันจองแคบหมูค่ะนี่ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ สูตรนะคะ คมพันธุ์ใส่เต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะ อร่อยอร่อยค่ะพริกขี้หนูแห้งทอดกรอบ อ่า แล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ แซ่บๆนำกันด้วยค่ะพี่น้องผงชูรสปลายช้อนชา อร่อยเลิศรสเลยค่ะผักคันจองเขียวสดกรอบแคบหมูก็กรอบอร่อยเลิศรสเลยค่ะ มากินนำกันได้ค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ ผักคันจองผัดผักคันจองแคบหมูค่ะอร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ สุดๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ